สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม วันนี้จะมาอัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CB แปลง CBR นะครับผม 650F นะครับผม คันนี้จดปี 2014 นะครับผม สีเทานะครับผมสภาพรวมๆสวยมากนะครับ รถขับดีมากนะครับผมนิ่งๆเลยครับเงียบๆเลยครับเครื่องแน่นมาก ผมลองอัดดูแล้วครับท่อ AR นะครับผมฟูลครับ เสียงนุ่มๆเลยนะครับผมไม่ลั่นมากนะครับ ล้อทองนะครับ ยางยังเหลือๆนะครับของแต่งก็จะมีเบาะนะครับผมเบาะแต่งท้ายสั้นพับได้นะครับนี่นะครับ ท้ายสั้นพับได้นะครับกันรอยถังนะครับ กันลื่นข้างถังแล้วก็กันล้มนะครับ ปลอกแฮนด์มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ แล้วก็ชิวหน้าแต่งนะครับ รวมๆสวยมากครับ เลขไมล์36,000นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยครับ ท่อไม่ลั่นนะครับนุ่มๆเลยนะครับผมสำหรับผม ลองอัดแล้วครับ รอบเดินนิ่งๆนะครับ รวมๆสวยมากนะครับผมคันนี้ เอกสารครบเล่มโอนนะครับผมใครหาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นุ่มๆเลยครับหล่อๆเลยครับ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับผม เอกสารครบพร้อมเล่มโอนนะครับผมสภาพคันนี้สวยมากนะครับ รถรวมๆสวยเลยนะครับผมของแต่งก็ตามภาพเลยครับเดี๋ยวจะลงไว้ที่เพจนะครับ เอาไปขับเลยนะครับคันนี้ บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีหมดนะครับผม มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ